สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โปรดให้รองประธานสภาสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดนในพื้นที่ภาคตะวันออก วันนี้ที่กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โปรดให้นายบัญชาเตชะสกุล รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ฝ่ายกิจกรรมพิเศษ เชิญสิ่งของพระราชทาน เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ จำนวน ห้าร้อยชุด ไปมอบให้แก่เจ้าหน้าที่ทหารกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ที่ปฏิบัติภารกิจพิทักษ์รักษาอธิปไตย และความมั่นคงของชาติตามแนวชายแดนในพื้นที่ภาคตะวันออก โดยมีพลเรือโทอภิชาติทรัพย์ประเสริฐ ผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด เป็นผู้แทนรับมอบสิ่งของพระราชทาน และกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในการนี้รองประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้เชิญพระกระแสความห่วงใยของสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่มีต่อเจ้าหน้าที่ทหาร กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด เพื่อปฏิบัติภารกิจตามแนวชายแดนในพื้นที่ภาคตะวันออกให้ได้รับทราบยังความปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้